สวัสดีครับผม สวัสดี FC สุผู้สุคน ตอนนี้อาจจะขิมาให้แนวทางลาวพัฒนาของปู่ 07 ให้ FC ทางช่องเนาะพี่น้องเนาะ ไป FC ทางช่องเอาไปพิจารณาเบิ่ง ลาวพัฒนาของปู่ 07 เมื่อคืนนี่ก็เลขปู่กับเขาตะบนเขาตะเลขวิ่งรูด ให้วิ่ง 0 กับ 1 ให้เน้นที่ 1 แต่มาเข้าตัวรองคือ 0 เลขออก 303 จับคู่ก็มีแต่ 40 50 60 เข้าตะเลขวิ่งรูด ส่วนล่างให้วิ่ง 3 กับ 8 กอดข้อกันมา เลขวิ่งกอดข้อกันมา ล่างนี่ให้ 3 กับ 8 เลขออก 83 แต่ปู่จับคู่ให้ก็เข้าตัวกลับ เข้าตัวกลับแล้วก็เข้าตัวเน้นพร้อม เพราะว่าปู่ให้เน้น 8 3 กับ 8 มาด้วยกันเนาะพี่น้องเนาะ เข้าตัวกลับออกเมื่อคืนนี่ เอามาเบิ่งงวดวันศุกร์ วันศุกร์ที่ 25 พฤศจิกา 2565 เฮาก็มาตามกันต่อ มื้อวันที่ 23 วันพุธที่ 23 ก็เข้าตัวกลับ เลขวิ่งก็กอดข้อกันมา 3 กับ 8 ของปู่ 07 เอา เฮาก็มาตามกันต่อพี่น้องเฮา วันศุกร์ วันศุกร์ที่ 23 เอ้ย วันศุกร์ที่ 25 25 ลาวพัฒนา วอแหวนนะพี่น้อง บ่แม่นงองูเขียนผิด ปู่ 07 เอาบน บ่การเสียเวลา พี่น้องเฮา บน บน วิ่ง บนวิ่งลูด 5 5 กับ 6 บนวิ่งรูด 5 กับ 6 5 กับ 6 เน้นที่ 6 5 กับ 6 เน้นที่ 6 จับคู่บน จับคู่บน 5 5 6 5 7 5 5 6 6 6 7 7 6 บน 6 คู่ 6 หาง บน 6 คู่ ส่วนตัวเน้น ตัวเน้นก็มี 56 66 67 อันนี้ตัวเน้น บน ปูไหมา 6 คู่ 6 หาง 55 65 75 56 66 76 บน ดูล่าง ล่าง ล่างวิ่ง ล่างวิ่ง 3 3 กับ 5 ล่างวิ่ง 3 กับ 5 เน้น 5 3กับ5เน้นที่5จับคู่ล่าง5 1 6 1 7 1 5 1 6 1 7 1ล่าง5 2 6 2 7 2 5 3 6 3 7 3ตัวหนังสือติดกัน ว่าเป็นยังพี่น้องเบิ่งออกเยอะเนาะครับเนาะ ส่วนตัวเน้นล่างเน้นล่าง ล่างวิ่งรูด3กับ5เน้นที่5ส่วนตัวเน้นก็ให้เน้นติด5พี่น้อง ตัวเน้นเน้นติด5 5 1 5 2 5 3อันนี้ตัวเน้น พี่น้องแคปหน้าจอนะครับเด้อ บนวิ่งรูด5กับ6เน้นที่6จับคู่กับ6คู่กับมีแก55 56 65 66 75 76เน้น56 66 76ล่างวิ่งรูด3กับ5เน้นที่5จับคู่51 52 53 61 62 63 71 72 73เน้นติด5 51 52 53เอาแคปหน้าจอครับผม วันศุกร์ที่25พฤศจิกายนขอให้ท่านผู้ชมโชคๆกันมาเรื่อยๆแห่ง อาจจะลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพชรคนเดิมเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม